สวัสดีครับสุปรียาหน้าไมค์ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึง
เออ แม่ปลาค่ะแม่ปลา
แม่ปลาเนาะ
ค่ะ
รับชมจากที่ไหนครับ
จากมีนบุรีค่ะ
จากมินบุรี
ค่ะ
อ่าเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ดีใจมากดีใจมากเลยค่ะแอดอยากจะขอบคุณน้องต้นข้าวที่ที่ทำให้คุณพ่อ
ครับว่า
หายปวด
คุณพ่อเขาเป็นอะไร
คือไม่สบายแล้วก็แบบว่าท่านแบบว่าคล้ายๆเป็นซึมเศร้านิดๆประมาณเนี้ยค่ะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจเป็นอาการเหมือนซึมเศร้าครับ
อืมค่ะ แล้วก็ พอก็คือหลังจากได้ดูน้องต้นข้าวอะค่ะคุณพ่อหายหายไปปิดทิ้งเลยแล้วก็
ครับ เฮ้ย
มาจริงค่ะแล้วจริงค่ะจริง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 
จริงเหรอ คือแค่มาดูน้องต้นข้าวร้องเพลงอย่างเงี้ยเหรอ
แล้ว ใช่ค่ะก็คือติดตามน้องตลอดเลยแล้วก็คอยดูน้องแบบช่วงแบบว่าขึ้นเวทีแล้วมีไลฟ์สดใช่ไหมคะคือคุณพ่อดูทุกวันเลยที่น้องแสดงอะค่ะคือดึกแค่ไหนคุณพ่อก็ต้องดูไว้ได้อย่างนี้ยค่ะ
อ่าครับ โอ้คือดึกดื่นยังไงก็ต้องมาดูให้ได้
ใช่ใช่ค่ะล่าสุดที่ที่ไหนนะที่ท่ากระบือที่วัดท่ากระบือนะคุณพ่อก็ดูใช่ค่ะดูจนจบจนถ่ายรูปหมดคุณพ่อถึงนอนนะคะ
อ่ะ อ๋อที่วัดท่ากระบือ ก็ ดูของใครดูช่องไหนช่องไหน
ดูช่องของน้องต้นข้าวนี่แหละค่ะ
อ๋อต้นข้าวสุปิยา Official เนี่ยที่กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยนะที่กำลังจัดรายการอยู่เนี่ยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อุ้ยขอบคุณมาก
ก็คือมีสลับแบบเป็นช่องอื่นด้วยเพราะว่าน้องต้นข้าวแบบไม่ได้ไลฟ์ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจเพราะว่า เรา อ่า เข้าใจเข้าใจ
อื
เดี๋ยว
ม
จะพยายามไปไลฟ์ให้ทุกวันฟังแบบนี้แล้วคือเหมือนมีกำลังใจมากอ่ะเหมือนน้องเป็นแรงบันดาลใจเป็นยาใจ
ค่ะ จริงค่ะ ใช่ค่ะคุณ
เป็นยารักษาโรคอย่างนี้พูดอย่างนี้ได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
เมื่อ
น่าจริงนะคะที่คือแบบมีโอกาสแบบอยากมีโอกาสใช่
เออเป็นยาทางใจมีคนพิมพ์มาด้วย
ใช่ค่ะคือแบบไม่น่าเชื่อนะคะคือแล้วคุณพ่อไปหาหมอบ่อยมากแต่หลังจากที่แบบว่าเนี่ยแกก็ดีขึ้นแล้วก็ไม่ต้องไปหาหมอละ
อ๋อหลังจากที่มาดูน้องต้นข้าวเนี่ยนะ
คือทานข้าวได้ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ทานข้าวได้ออกกำลังกายดูแลตัวเองขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยมาดูน้องทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ถือว่า ทาน โอ
อืม
้โอ้โหฟังเรื่องราวแล้วประทับใจมากยินดีด้วย
อืม
หน้าจอหลายๆคนพิมพ์คำว่ายินดีด้วยยินดีด้วยครับ
ใช่ค่ะอยากจะขอบคุณมากๆค่ะ
เพราะผมเคยฟังเรื่องราวแบบนี้มาหลายคนแล้วนะมีคนมาคอมเมนต์เหมือนกันนะในโซเชียลต่างๆว่า ได้ฟังต้นข้าวแล้วรู้สึกดีขึ้นแล้วคือหลายๆขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่อันเนี้ยได้ฟังจากเรื่องจริงที่สายโทรเข้ามาอุ้ยขอบคุณมาก
ใช่แล้วไม่เคยติดแบบไม่เคยแบบว่า เนี่ยของตัวเองนะคะไม่เคยแบบไปดูใครหน้าเวที ไม่น่าเชื่อว่าติดตามน้องต้นข้าวแทบทั้งบ้านนะคะครอบครัวของแฟนอะทั้งบ้านเลยติดตามน้องต้นข้าวนี่ก็คอยไปอยู่หน้าเวที
โอ้โห นี่ หน้าจอคอมเมนต์มาเลยว่า มีโอกาสจะให้น้องต้นข้าวไปเยี่ยมแต่ว่าเดี๋ยวรอดูจังหวะอีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะก็อยาก
หลายคนบอกยินดีด้วยยินดีด้วยโอ้โหขอบคุณมาก
ค่ะ แต่ยังคิดนะคะว่าถ้ามีโอกาสอยากพาคุณพ่อไปดูหน้าเวทีสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเคยคิดนะคะเคยคิด
ครับ โอ้โห ถ้ามีโอกาสพาคุณพ่อนี่คุณพ่อรีบหายเลยอ่ะเพราะว่าอยากน่าจะอยากมาหน้าเวทีมาก
อยาก
เพราะว่าหลายๆคนเห็นไหมบางคนนั่งวีลแชร์นั่งอะไรมา
ใช่
อย่างที่สุพรรณที่อะไรนี่เขาอยากเขาว่าเนี่ยอย่างหน้าจอพิมพ์เลยต้นข้าวเหมือนเป็นเยียวยาจิตใจได้
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
อื
คือมันทำให้แบบเนาะผู้สูงอายุ
ม
กระชุ่มกระชวยขึ้นอย่างไม่ต้องมองคนอื่นอย่างครอบครัวอย่างคุณพ่อคุณแม่อายุ70 กว่านะคะคือ คอยดูน้องตลอดเวลามีไลฟ์สดอะไรอย่างเงี้ยคือดูตลอดจริงๆนะคะดูตลอดเลยดูทุกวันเลยแล้วแต่ต้องโทรมาถามว่าต้นข้าวมีงานที่ไหนบ้างวันนี้ขึ้นที่ไหนอะไรนี่คือจะคอยแบบว่าแบบมาถามตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ๋อ อืม อ๋อ อ๋อ โอ้โห ถ้าต้นข้าวได้ยินแบบนี้คือคงจะดีใจมากมีกำลังใจอย่างมากเลย เรื่องราวที่เกิดขึ้นปัญหาต่างๆนี่คือเหมือนเล็กๆเล็กน้อยมากมาเจอเรื่องราววันนี้อุ๊ยขอบคุณมากนะครับขอบคุณที่มาเล่าเรื่องราวดีๆให้พวกเราได้ฟังอันนี้เป็นเรื่องจริงที่เล่ากันจริงๆเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับไม่มีการเตรียมไม่มีอะไรทั้งนั้นผมไม่รู้จักทางนั้นนะที่นี่คือเล่ากันสดๆนะฮะผม
ค่ะ ไม่มีไม่มี ดีใจ ดีใจเสียงยังสั่นอยู่
ผมฟังนี่ผมรู้สึกดีใจจริงๆอ่ะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเนี่ยหน้าจอพิมพ์มาหลายคนพิมพ์มาจริงๆเลยนะ
เสียงสั่นต้องแอบมาคุยเพราะเสียงสั่นดีใจเสียงสั่น
เออจริงๆผมก็ดีใจเนี่ยฟังแล้วรู้สึกแบบมันปลื้มใจดีใจนะผมเองก็ดีใจแทนน้องต้นข้าวด้วย ขออนุญาตพูดนิดหนึ่งนะดีใจที่ได้ทำไลฟ์ไปแล้วก็ทุกคนได้รับชมนอกจากมีความสุขแล้วยังสามารถที่จะเยียวยาจิตใจเยียวยาอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่าง
ค่ะ ค่ะ
ให้ดีขึ้น
ค่ะ
โอ้โหถ้าต้นข้าวแล้วทีมงานได้มาฟังเรื่องราวแบบนี้นะทุกคนจะมีกำลังใจแล้วก็พัฒนาต้นข้าวให้ดีมากยิ่งขึ้นอีก
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากน่ารักมากขอบคุณมากนะครับมีอะไรอยากเล่าให้ฟังเพิ่มเติมไหมอยากคุยสัก2 ชั่วโมงแต่เกรงใจ
ค่ะค่ะ เออก็
<laughs> เพราะเรื่องราวดีจริงๆ
อยาก อยากอยากจะบอกน้องดูแลตัวเองด้วยนะคะดูแลสุขภาพด้วยดูแลเสียงน้องด้วยเพราะว่าน้อง
อืม ครับ ครับ อืม
น้องดูแลวน้องก็เหนื่อยก็ดูแลยังเป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ
อืมได้ครับได้ครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคโอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
สุปิยาหน้าไมค์ ก็คือหมายความว่า ให้พ่อแม่โทรเข้ามาพูดคุย ทีนี้พ่อแม่ก็โทรกันยับเลยทีนี้ แย่งกันโทรเลย ถ้าได้ดูไลฟ์นะคะใช่ไหมมันอยู่ในไลฟ์ ทีนี้คุณครูก็ฟังไม่ใช่แอดเจี๊ยบอ๋อหนูฟังในไลฟ์ว่ามีใครโทรมาบ้าง แล้วก็มีสายหนึ่งนะคะ มีสายหนึ่งโทรมาบอกว่าดีใจมาก ที่โทรติด เคยไปดูต้นข้าว3เวที แล้วสิ่งที่ทำให้เขาคนนั้นนะคะแล้วก็ทำให้เขาคนนั้นกับหนูซาบซึ้งใจ แล้วหนูเองนะคะ ก็มีความรู้สึก ซาบซึ้งใจมากๆเลย เขาโทรมาเล่าว่าคุณพ่อที่แบบว่าแก่แล้วอายุมากแล้วนะคะแก่แล้วท่านดูไลฟ์ต้นข้าวทุกคืนเลย แล้วก็จากที่ท่านไม่สบาย คุณแม่เขาเล่าให้ฟังว่า คุณพ่อหายเลย ไม่เคยไปหาหมออีกเลย เขาดูหนูงานที่วัดท่ากระบือ เขาเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อดูหนูยันตีหนึ่ง แล้วก็คุณแม่ก็เล่าให้ฟังว่า คุณพ่อตั้งแต่ดูต้นข้าวร้องเพลงนะคะคุณพ่อก็มีความสุขแล้วก็ หายจากอาการที่เป็นโรคภัยบ่อยๆนะคะหาหมอบ่อยๆก็ไม่ต้องไปหาหมอแล้ว หนูฟังแล้วหนูมีความรู้สึกว่าหนูซาบซึ้งใจที่สุดเลย ขอเสียงปรบมือส่งให้ถึงคุณพ่อหน่อยได้ไหมจ๊ะ รู้สึกดีนะคะเวลาได้ยินอะไรแบบนี้เพราะว่ารู้สึกว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งของความสุขของเขามากๆเลย หนูไม่ใช่ หมอ ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่คนพิเศษ ไม่ใช่คนสำคัญ หนูเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะที่พร้อม จะมอบเสียงเพลงและก็ความสุขให้แก่คนที่รักหนูทุกคนขอบคุณค่ะ